กัน เหรียญนี้ เหรียญห้าสิบบาท เหรียญห้าสิบบาทป้านาถรับซื้อเหรียญละหกสิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็นห้าสิบบาทพระบรม ที่เรียกพระบรมเพราะเป็นเหรียญตอนที่พระองค์ท่านนะคะ เป็นพระบรมเนี่ยค่ะ ชื่อเหรียญคือ มหามหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหก เอ่อห้ารอบค่ะห้ารอบยี่สิบแปดกรกฎาคมดูด้านหน้าก่อน เดี๋ยวจะว่าทำไมป้านาถเรียกแบบนี้ ด้านหน้าเห็นไหมคะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยาม มงกุฎราชกุมารเนี่ยค่ะ ห้ารอบ พระบรม อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดรอบ เหรียญห้าสิบบาทเขาจะมีสองรุ่นนี่ไง จะหันหน้าหากัน เหรียญห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นเจ็ดรอบนะคะ อันนี้จะเป็น เจ็ดสิบปีเจ็ดสิบปีครองราชย์ ค่ะ รุ่นนี้รุ่นสุดท้ายเลย รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ออกมาพร้อมกับเหรียญ ยู เอ็น พร้อมกับ ที่เราไปแลก แลกเหรียญถวายพระเพลิงอะไรนะช่วงเดียวกัน และช่วงนั้นนะ ป้านาถเคยเคยซื้อขายผ่านมือนะคะ เหรียญละสามร้อยเก้าสิบเคยค่ะ เคยซื้อผ่าน รู้สึกจะซื้อมาสามร้อยกว่าก็ขายนั่นแหละค่ะสามร้อยเก้าสิบ ช่วงระยะสั้นๆ เคยสูงถึง สามร้อยกว่าทั้งที่ทั้งที่จำนวนผลิตก็ไม่น้อยนะคะ แต่คนแบบนะช่วงกระแสอะค่ะ ทุกอย่างทุกอย่างที่อยู่ในกระแสนะคะ อะไรก็ช่างนะคะ จะมาจากไหนอะไรราคาต้นทุนยังไงไม่รู้ แต่ถ้าอยู่เป็นกระแสปุ๊บขึ้นมาทันทีเลยค่ะ